รยากาศ สวัสดีค่ะ ชัย เดอะบัว โจ ยูทู Official ค่ะมื้อนี้บรรยากาศพามาเบิ่งบรรยากาศ นักข่าวเพิ่นกำลังให้สัมภาษณ์ดาราเนาะพี่น้องเนาะกำลังสัมภาษณ์ดารา อันนี้พี่แน็กเนาะกำลังให้สัมภาษณ์อยู่ค่ะ ดูบรรยากาศเนาะบรรยากาศเปิดหนังคายอ้อค่ะ บรรยากาศเปิดหนังคายอ้อ วันนี้ ละอุ๋งอิ๋งกำลังให้สัมภาษณ์ช่อง อีกช่องหนึ่งอีกค่ะ นี่บรรยากาศ
เน็ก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 
แน็กนฤดล
แน็กก็โดนเด้อ
เนี่ยแน็กนฤดลที่เพิ่นเล่นเรื่อง ที่เพิ่นเล่นเรื่องไอ้ไอ้ไอ้นั่นดังๆนี่ไหม
หลายเรื่องอยู่
อันสัปเหร่อไหมแม่
สัปเหร่อ
สัปเหร่อ
แม่นละครช่องวัน
จ้าแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ก็มาหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่การ์ตูน
แม่มาแต่ไสค่ะนี่
อ๋ออยู่ขอนแก่นจ้ะ
อ๋อ มา มา มาอยู่พี่บ่ค่ะ
บ่อั่นมาเฮ็ดงานอยู่นี่จ้ะอยู่สมุทรสาคร
อ๋อนั่นล่ะไปไสกับพ่อคนบ้านเฮาเนาะ
แม่น
พ่อคน
สาครหลายปีแล้ว
สมุทรสาคร อุ้ยหนูมาแต่เก้าโมงไปหนูมาแต่รามอินทราค่ะ
ป๊าด
บัดที่นี่อั่นมันรถติดอยู่หม่องเคนมันถล่มนี่แม่แม่เขาให้ลงไปเส้นเอกชัยก่อนแม่นบ่ล่ะจั่งให้ตีกลับมาอยู่นั่นประมาณเกือบสองชั่วโมง
จ้ะ อันนี้ก็พักอยู่แถววัดโพธิ์แจ้
อ๋อ โอเค โอเคคุณน่ะบรรดาพ่อพ่อแม่แม่มาหลายคักพี่น้องมาให้กำลังใจอีหล่ามาให้กำลังใจลูกสาวนะคะ
เราก็ไปถ่ายรูป
อืม ได้ให้แล้วบ่ค่ะ
ยังจ้ะบ่บ่ทันได้กล้าแทรกเพิ่น
อืมอืม พุ่นละช้าๆพุ่นละอันเพิ่นบ่เมื่อย พี่แน็กกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นะคะ ค่ะ เอาเลยค่ะ เพิ่นกำลังแย่งตัวกันอยู่ <laughs> อันนี้พี่แน็กกำลังให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับหนังคายอ้ออยู่นะคะ มีแต่คนอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะค่ะเด้อ อืม
นะครับก็เป็นความรู้สึกที่
พี่แน็กกำลังให้สัมภาษณ์ไทยรัฐทีวีอยู่นะคะ
ล่าสุดไปออกหมอลำกับแม่ อ่าคือพ่อกับแม่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ออกจาก safe zone ของตัวเองก็จะอยู่แต่บ้านอย่างขนาดใกล้ๆครับอย่างศรีสะเกษอ่างานไทยบ้านแลนด์ที่ผ่านมา ผมร้องเพลงฮัลโหลมาม่าที่มันแบบฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะอีแม่ผมร้องไห้บนเวที festival เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า ผมอยากให้แม่มาดูในในวันที่ ดูลูกตัวเองเยอะขนาดนี้แต่เขาไม่มา แล้ว แม่แกไม่บอกแบบแม่แม่ไม่มา อยากด้วยอยากด้วยเดี๋ยวต้องเอาวัวไปออกคอกไปกินหญ้านู่นนี่นั่นอะไรตอนเช้า มันก็เลยเป็นเหตุที่แกไม่ได้มา แต่ว่าก็เป็นความสุขที่มัน หลังจากได้ไม่นานที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ พาแม่ไปออกหมอลำแล้วต่อไป เขาก็ เห็นเขาจะได้เห็นต่อต่อเมื่อแบบ อ่าไปไปออกจากบ้านลูกขอถ่ายรูปลูกหน่อยนู่นนี่นั่นแบบขอถ่ายรูปอ่าเด็กๆให้ทักทายมือก็เป็นความสุขของเขา น้อยใจคุณก็เลี้ยงผู้ชายคนหนึ่ง
อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะคะ
ที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็มีคนรู้จักเขาแล้วนะอะไรประมาณ
ชัยเดอะบัว JO2 Official ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะคะ อย่ากดกามโฆษณาให้แม่บัวด้วยค่ะเด้อนี่ สวัสดีค่ะ